ข้อสิบสามค่ะนักเรียนคนหนึ่งนะคะนำลวดแมกนีเซียมมาทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกโดยการทดลองแต่ละครั้งใช้กรดไฮโดรคลอริกที่มีความเข้มข้นเท่ากันอ่าแต่ใช้มวลของลวดแมกนีเซียมต่างกันใช้เวลาในการทดลองแต่ละครั้งเท่ากันโอเคเขาใช้ความเข้มข้นเท่ากัน เวลาเท่ากันนะคะเวลาในการทดลองเท่ากัน แล้วก็หลังจากนั้นวัดปริมาตรวัดปริมาตรโอเคไม่ปริมาณวัดปริมาตรนะคะของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นแล้วบันทึกปริมาตรเมื่อจัดการทดลองเป็นห้าชุดดังนี้โอเคนี่นะคะลูกรูปเขาก็มีให้ก็คือตรงนี้เป็นกรดไฮโดรคลอริกซึ่งกรดไฮโดรคลอริกตรงนี้ความเข้มข้นเท่ากันหมดใช่ไหมอ่า แล้วก็ มีลวดแมกนีเซียมเข้ามาใส่เข้ามาปุ๊บปฏิกิริยาที่เกิดเด็กๆจดไว้หน่อยก็ดีค่ะถ้าเป็นโลหะนะคะแมกนีเซียมจัดเป็นโลหะปกติโลหะเจอกรดแล้วนะคะแก๊สที่ได้ได้แก๊สอะไรคะลูก แก๊ส ไฮโดรเจนนั่นเอง ไฮโดรเจนนะคะเขียนไม่พอขอต่อตรงนี้นะคะไฮโดรเจนหรือ เอช ทู นั่นเอง นะคะโลโลหะนะลูกไม่ว่าจะโลหะอะไรก็ตามนะจะเป็นแมกนีเซียมโลหะแคลเซียมโซเดียม เหล็กหรืออะไรพวกนี้นะคะเจอกรดเมื่อไหร่นะมันจะทำปฏิกิริยากับกรดนะคะได้แก๊สไฮโดรเจนออกมาซึ่งไอหลอดเก็บแก๊สแก๊สที่ว่านี้ก็คือ เอช ทู เนี่ยแหละคือแก๊สไฮโดรเจน นะบางทีโจทย์ บางปีนะออกข้อสอบเหมือนกัน เมื่อเอากรดทำปฏิกิริยาเกิดฟองฟู่อยากทราบว่าฟองฟู่ชนิดนี้คือแก๊สอะไร อ่ะเราก็ต้องแม่นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแผนการทดลองเขาก็มีมาให้แล้วมีชุดหนึ่งถึงห้าขอเปิดหน้าต่อไปก่อนนะคะว่าเขาถามอะไรอ๋อเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง โอเคเราไล่กันเป็นข้อๆเขาบอกว่า y ข้อที่หนึ่งนะคะ y มีค่ามากกว่าแปดแต่น้อยกว่า z จริงไหมลูก y นะอ้าวดู y อยู่นี่ y ควรจะเป็นไงนะมากกว่าแปด จริงไหมอ่ะ y มากกว่าแปดได้ไหมขอลองดูก่อน เด็กๆดูสองการทดลองนี้นะคะเขาทำอะไรให้ต่างกันคะลูก ลวดแมกนีเซียมหนักเท่ากันใช่ไหมคะมวลเท่ากันปริมาตรกรดไฮโดรคลอริกก็ ใช้เท่ากันแต่สิ่งที่เขาทำให้ต่างก็คือ ชุดที่สองใส่น้ำแค่ห้านะคะและชุดที่สามใส่น้ำลงไปสิบหนูว่าอันไหนเจือจางกว่ากัน ใส่น้ำระหว่างน้ำน้อยๆกับใส่น้ำลงไปเยอะๆคำตอบคืออันนี้ต้อง เจือจางกว่าถูกไหม อันนี้เจือจางถูกไหมคะ อันนี้เข้มข้นใช่ไหมคะถ้าเทียบกันนะเข้มข้น เพราะใส่น้ำน้อยแปลว่าที่เหลือคือเนื้อกรด อันนี้ใส่น้ำเข้าไปตั้งสิบเอาไปเจือจางกรดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความเข้มข้นของกรดน้อยลง ปฏิกิริยาจะเกิดได้ดีไหมคะ อ่าเกิดก็ต้องไม่ดีสิ เพราะฉะนั้นแก๊สที่เกิดควรจะต้องเป็นไงคะ ต้องน้อยกว่าแปดไม่ใช่มากกว่าแปด y จะต้องน้อยกว่าแปดต่างหากล่ะ ถูกไหมคะ อ่ะไหนๆพูดเรื่องนี้ละเด็กๆโน้ตไว้หน่อยนะคะว่าอัตราเร็ว อัตราเร็ว อัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ อัตราเร็วของปฏิกิริยา แปลว่าปฏิกิริยานี้จะเกิดดีเกิดไม่ดีเนี่ย อัตราเร็วของปฏิกิริยาขึ้นกับอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เรารู้ละ อันที่หนึ่งขึ้นกับความเข้มข้น นะคะ ความเข้มข้นยิ่งมากยิ่งเป็นไงคะลูก เกิดได้ดีใช่ไหมใช้กรดเข้มข้นใช่ไหมอ่าวงเล็บไว้ว่ายิ่งมากยิ่งดี ยิ่งมากตกคำว่ามาก ยิ่งมากนะคะ ยิ่งดีถูกไหม ยิ่งเร็วอ่ะขอยิ่งเร็วแล้วกัน ยิ่งมากยิ่งเร็ว ต่อไปข้อที่สอง อ่าขึ้นกับอะไรอีกขึ้นกับ รู้ไหมคะอุณหภูมินะคะอันที่สองคืออุณหภูมิ อ่าหลักๆเลยอุณหภูมิส่วนใหญ่นะลูกโดยส่วนใหญ่ เพิ่มอุณหภูมิเทมเพิ่มขึ้นนะคะ ปฏิกิริยาก็ เป็นไงคะเร็วขึ้น ยิ่งร้อนนะคะยิ่งอุณหภูมิยิ่งสูงก็ยิ่งเร็วขึ้นนะคะ อันที่สามที่มีผลนะคะก็คือพื้นที่ผิวนะคะ ของ สารตั้งต้น อันนี้ก็ ยิ่งมาก ยิ่งเร็ว นะคะอันที่สี่ก็เรื่องของตัวเร่งปฏิกิริยา ไหนๆพูดละก็เลยขอให้เด็กๆได้รู้แล้วกันตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างเช่นพวกเอนไซม์ถ้ามีเอนไซม์มันก็ช่วยเร่งปฏิกิริยา อย่างในเอนไซม์ที่เด็กๆรู้จักก็คือย่อยอาหารถูกไหม อ่าเพราะถ้าปกติปล่อยให้อาหารย่อยเองเนี่ยคงเน่าก่อนถูกไหมคะมันย่อยไม่ทันเนาะอ่าก็ต้องมีเอนไซม์มาเร่งปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อเมื่อกี้ที่บอกบอกว่า พอเราเจอความเข้มข้นใช่ไหมพอความเข้มข้นของกรดมันเจือจางลงเพราะฉะนั้นปฏิกิริยามันจะเกิดช้านะคะปริมาณของแก๊สไฮโดรเจนมันก็จะเกิดช้าด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเกิดน้อยด้วยเนาะ y ก็จะต้องน้อยกว่าแปดสิเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะคะผิดอยู่แล้วข้อสองบอก y มีค่ามากกว่า z แต่น้อยกว่า x อ่ะขอดูนะเขาบอกว่าโน้ตไว้ก่อน อันนี้ขอลบกันนะคะต้องการที่จด อ่า y มากกว่า z โอเค y มากกว่า z แต่เป็นไงคะ y ต้องน้อยกว่า x อ่ะลองดูว่าเงื่อนไขนี้จริงไหม y กับ z เทียบกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันไหมอ่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรคะ มวลของแมกนีเซียมใช่ไหมลวดแมกนีเซียมเนี่ย ในการทดลอง Z เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามวลเยอะขึ้น หนูลองดูแล้วกันถ้าเทียบระหว่างยี่สิบกับสี่สิบเนี่ยเห็นไหมเลขเลขสี่สิบนี่คือได้ปริมาตรแก๊สเยอะสุดแปลว่าแนวโน้มอ่ะยิ่งเพิ่มมวลของลวดใช่ไหม เนี่ยจากยี่สิบตรงนี้เลยก็ได้ลูกยี่สิบตรงนี้หนูเห็นว่าเป็นแปดประมาณนี้เนาะแสดงว่าแก๊สมันเกิดได้อีกอะมันเกิดได้ถึงสิบสองเลยอะเพราะฉะนั้นแนวโน้มว่าถ้าเราเพิ่มมวลของโลหะแมกนีเซียมนะคะเพิ่มขึ้นไปอีก Z ตรงนี้ควรจะเป็นไงคะ มากขึ้นไหมคะเมื่อเทียบกับ Y ควรมากไหมเพราะว่าทุกอย่าง เท่ากันหมดนะเท่ากันหมด ก็คือความเข้มข้นสารมากขึ้นเพราะฉะนั้น Z ควรจะต้องมากกว่า Y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เปิดมาได้บอก Y มากกว่า Z ถูกหรือผิด ผิดนั่นเอง อ้าว ต่อไปอ่ะข้อสามเขาบอกว่าถ้าเพิ่มปริมาตรนะคะเพิ่มปริมาตรของน้ำในชุดการทดลองที่สามจะทำให้ Y มีค่ามากขึ้น เพิ่มปริมาตรน้ำในการทดลองที่สามแปลว่าเพิ่มน้ำตรงนี้ให้เยอะขึ้นค่า y ก็จะเยอะขึ้นด้วยจริงไหม ไม่จริงสิใช่ไหมยิ่งน้ำยิ่งเยอะแปลว่ากรดไฮโดรคลอริกก็ยิ่งเจือจางถูกไหมคะ อืมไม่ใช่ละอันนี้ผิดนะคะ y ต้องมีค่าน้อยลงสิคะ เพราะว่าปฏิกิริยาก็ต้องเกิดได้ช้าลงใช่ไหมแก๊สก็ต้องมีค่าน้อยลงถูกปะ ได้นะ y ต้องน้อยลงต่อไปสุดท้ายถ้านำลวดแมกนีเซียมในชุดการทดลองที่หนึ่งนะคะมาบดเป็นผงก่อนทำการทดลองอาจจะทำให้ว่า x เนี่ยมันมีค่ามากขึ้นจริงไหมลองไปดูกัน อย่างที่พี่แอมบอกอัตราการเกิดปฏิกิริยาใช่ไหมคะมันขึ้นกับพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นด้วยการลดขนาดนะคะของโลหะเนี่ยไปทำให้เป็นผงนึกสภาพระหว่างน้ำตาลก้อนกับน้ำตาลทรายที่เป็นผงเวลาละลายน้ำอ่ะน้ำตาลทรายมันละลายได้ดีกว่าเพราะว่าพื้นที่ผิวสัมผัสกับน้ำมันเยอะกว่าถูกไหมคะเหมือนกันค่ะข้อนี้เขาบอกว่าถ้าเอาลวดแมกนีเซียมสิบกรัมสิบมิลลิกรัมตรงนี้ไปบดให้ละเอียดเป็นผงเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาน่าจะเยอะกว่าจริงไหมทำให้ x มันเยอะขึ้นด้วยใช่ป่ะได้แก๊สเยอะขึ้นอันนี้ก็จริงนะในเวลาที่จำกัดใช่ไหมพอปฏิกิริยามันเกิดเร็วขึ้น x ก็จะมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น x มากขึ้นอันนี้ถูกเลยตอบข้อที่สี่เขียนไว้หน่อยก็ได้นะคะบดเป็นผงเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิว โอเคนะ